ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ โทรมาจากร้านเวสป้าปราจีนบุรีนะคะ คุณคิตตี้พูดสายอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รถลูกค้าใกล้ถึงกำหนดถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะคะ
เลื่อนไปก่อนได้ไหมคะ พอดีเงินเดือนยังไม่ออกอะค่ะ
ขอทราบเลขตัวถังรถลูกค้าหน่อยค่ะ ตอนนี้รถลูกค้ามีแพ็กเกจเช็คระยะฟรี 1 ปี ครอบคลุมถึง 10,000 กิโลเมตรนะคะ เข้าเช็คระยะฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะลูกค้า
เลื่อนไปเลยค่ะ ได้ค่ะ
ตอนลูกค้ามาออกรถกับเรา คุณลูกค้าซื้อแพ็กเกจเช็คระยะกับทางเราไว้ค่ะ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเข้าไปนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะเวสป้าปราจีนบุรียินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าที่ออกรถใหม่หรือลูกค้าที่รถยังอยู่ในระยะรับประกัน สามารถซื้อแพ็กเกจนี้ได้สูงสุด 3 ปี ลูกค้าท่านใดที่สนใจซื้อแพ็กเกจ Maintenance สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจเวสป้าปราจีนบุรีนะคะ